เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ กับผม Vygosz นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็น The Huntress นะครับ แต่ว่า perk น้อยมาก <laughs> ตอนนี้กำลังอัพอยู่นะครับผมกำลัง อัพ perk ให้กับ Huntress อยู่นะครับ ก็ อีกสักพักคงจะดีขึ้นคงจะ ได้ขีดเยอะขึ้นพอสมควรนะครับผมตอนนี้มีคนปั่นพังเหรอเฮ้ย เดี๋ยวละ เอาไปหนึ่งขวานก่อนไป ไม่โดน อะไรวะนะ อะไรวะนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนวะ เดี๋ยวผมยกคนนี้มาก่อน ขอแขวนก่อนครับ โอเคใต้ดินอยู่นั่นพอดีเลย เฮ้ย <laughs> เลย ผมกลัวไม่ถึงว่ะ แขวนข้างนอกแล้วนะครับ จะได้ปลาง่ายๆหน่อยนะ <laughs> แล้วพับทำไมอะ <laughs> แล้วก็พับบ้านฟ้าทำไมอะ โอเคครับไม่เป็นไรฮะ มาอยู่นี่กันเต็มเลยเมื่อกี้ เอ้ยติด อะไรวะน่ะ ทำไมเล่นแปลกกันจังวะ ติด อะไรวะเนี่ยแปลกๆไอ้เกมเนี่ย เขาคิดว่าผมเป็นเดเรทหรือเปล่า เขาพับแบบไม่เลี้ยงเลย โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่อง แต่เราแขวนได้2คนแล้วนะ อะไรเนี่ย ล้ม เฮ้ยไม่โดน เก็บขวานไว้ก่อน เน้ำใจว่ะ เรียบร้อย ผมว่าเขาเล่นกันแบบว่า แบบเขาไม่สนใจผมเลย <laughs> เล่นกันแบบว่าแบบช่างมัน killer ทำอะไรก็ได้ อะไรกันเนี่ย อะไร โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อในเกมนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นเกมที่2แล้วนะครับผมก็ ด่านก็ยังเป็น Auto Haven นะครับผมชอบด่านนี้มากเลยเพราะว่ามันเหมาะสำหรับตัวกระต่ายมากนะครับ โอเคครับเหมือนเจอละ ยังไงเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวผมไปอุ้มมันก่อน เฮ้ย เฮ้ย ลังเล ลังเล เนียนกันเกินแต่ละคน ผมมาเติมขวานแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอ้ ผมไปยกเราไว้ก่อนครับ แขวนก่อน เรียบร้อย คุ้มอยู่นะ ไม่หลุดแน่นอน ไป วันนี้ผมเจอตี้แฟมิลี่เต็มเลยทุกคน ตี้แฟมิลี่แบบ สองเกมแล้ว <laughs> มาฮะ ผมต้องแขวนไว้ข้างบนเลยคนนี้จะได้ปาขวาง่ายๆครับ เนี่ยทุกคนตรงนี้มันจะเป็นบั๊กอยู่ครับ ขึ้นได้นะ เรียบร้อย แขวนต่อครับ นี่ผมน่าจะเอาธานาไม่จริงอะ <laughs> มีกุญแจด้วยคนนี้ ยังไม่มีใครมาช่วยครับ โอเคเขาไปอยู่ในบ้านฟ้านะ น่าจะแถวนั้นแหละครับ โอเคใช่จริงด้วย โอเคมีคนฉีกมา เอ้ยไม่โดน มั่วละมั่วละ ผมมาป้ามั่วละ โอเคครับเขาอยากแทนเพื่อนก็ให้เขาแทนไปนะ เอา <laughs> ทำอะไร <laughs> เหลือแนนซี่คนหนึ่งครับ ผมต้องหาแนนซี่ให้เจอก่อน นั่นเจอละ สิ เรียบร้อย เขาน่าจะฮิวตู้ปะ แต่ว่า หรือว่ามีตันตู้แล้วผมไม่มั่นใจเหมือนกันอะ โอเคเอาไปแขวนก่อน หนึ่งกระเป๋าเรียบร้อย คลอเดต คลอเดตอยู่ไหน เฮ้ย เมื่อกี้ผมหวดเขาตรงนี้ป่ะ นี่ไง สวยงามมาหลามทอง โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมตั้งใจ อยาก จะเริ่มทำช่องอย่างจริงจังแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ